โดนครับผม สายไม่วิ่งครับผมนึกว่ามันไม่โดน ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเลาะ ส่องปลานะ ล่าปลาหาปลานะครับ กับผาคู่ใจ เดี๋ยวผม เลาะดูตรงนี้ก่อนนะ ก่อนที่ผมจะเข้าไปข้างในนะ วันนี้ก็เอาบันไดมาด้วยนะครับ เป็นหมายที่ต้องใช้บันไดนะ เพราะถ้าขึ้นต้นไม้มันระยะไกลมากเลยนะครับ ได้20-30 เมตรนู่นนะ โอกาสพลาดนี่สูงครับ ขนาดใกล้ๆก็ยังไม่ค่อยโดนนะ <laughs> นะครับผม เดี๋ยวผมลองซุ่มตรงนี้ดูก่อน ว่าจะมีตัวเข้ามาไหม ถ้าไม่มีก็เดี๋ยวไปข้างในเลยครับผม ไปรับชมกันครับ เผื่อมันเข้ามันหลบร่มแถวนี้นะ เผื่อมีตัวนะครับ มีแต่ตัวเล็กนะ มีแต่ตัวเล็กๆนะ นี่ครับตัวเล็ก ตัวเล็กลอยเต็มเลย ครับทุกคน มีแต่ตัวเล็กๆนะ ย้ายใหม่ไปข้างในดีกว่าครับผม ไป ก็เดินค่อนข้างไกลอยู่นะครับ โอเคครับถึงที่หมายแล้วครับผม เดี๋ยวลองซุ่มตรงนี้ดูนะครับ จะมีตัวไหม ไปครับผม อุ้ยช่อนช่อน ช่อนทุกคนกดกล้องไม่ทันนะ จะได้ช่อนมา ขึ้นจิบน้ำพอดีครับผม
พอดีครับผม
อุ้ยแปลว่ามันมีตัวนะเนี่ยมันวิ่งไปทางนู้นน่ะ ตัวใหญ่อยู่นั่นน่ะ โอ้ช่อน ใสสวยอยู่ครับ ที่มีปลาพุ่งไปตรงนี้เลยนะ โอ้โห ปลาช่อนเหมือนกันนั่นแหละ ตัวยังใหญ่ โอ้โห ไซส์สวย ไซส์สวย ครับผม แต้มแรกครับ โอ้ หมานอยู่นะ โอ้ ไซส์สวยอยู่นะ ช่อน ปลาช่อน จิบน้ำพอดีนะครับ กดกล้องไม่ทัน เก็บปลาก่อนครับผม ลุยกันต่อครับผม ปลาอะไรวะเนี่ย เอ้า หายไปละ โอ้ย ไม่ทัน เสียดายมากเลย แดงแป๊ดเลยอะ ขึ้นนู่น ทุกคน ทุกคน ผมเจออีกแล้ว ขึ้นมาอีกแล้ว ขึ้นมาอีกแล้ว น่าจะปลานิลนะ เอ้ย ไปเสียละ โอ้ย เสียดาย แดงแป๊ดเลย เออ นู่น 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 เออ โดน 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 โดนครับผม หันมาก่อน หันมาก่อน มานี่ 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 นี่ก่อน โดนครับผม โอ้ย มันขึ้นนู่นเนี่ย ดำปี๋เลย ขึ้นโคตรเยอะวันเนี้ย โอ้ เอา อยากจะติด โอ้ โอ้ แดงแป๊ดเลย ครับทุกคน แต้มที่สองนะ โอ้ ใช้ได้ครับไซส์นี้ ไป เก็บปลาลุยกันครับผม ปลากำลังขึ้นนะ นู่น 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 โอ้ เสียดายฝูงนู้นนะ โคตรใหญ่เลยทุกคนเนี่ย นู่นน่ะ เฮ้ย มันไม่มาตรงนี้เนี่ย ได้มากเลย เนี่ย ฝูงนู้นน่ะ โอ้โห โคตรใหญ่ เมื่อกี้ผมเห็นมันอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนะ ที่ไหนไม่รู้ละ ทุกคน ทุกคน เมื่อกี้ผมเห็นมันเข้ามาตรงนี้นะ ที่ไหนละ เออ นี่ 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 เจอแล้ว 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 โดนครับผม โดน โดนนิ่งไปเลย โอ้ย โดนครับ นิ่งไปเลย มานี่ มานี่ โอ้ เก็บปลาก่อนครับผม โอ้โห แม่ไซส์โลอัพอยู่นะ จะเกือบโลอยู่นะตัวเนี้ย หนักปึ๊กเลย โอ้ เข้าจุดน็อกพอดี แน่นิ่งไปเลย เข้าจุดน็อกพอดีนะ ตัวนี้ใหญ่อยู่นะ อีกแต้มหนึ่งแล้วครับผม ไปเก็บปลาครับผม ลุยกันอีก ฝูงตรงนู้นนะโคตรใหญ่เลย แต่มันไกลมากนะ ผมกลัวซัดแล้วมันไม่โดนนะ ไปลุยกันต่อครับผม ตรงนั้นนะ เห็นอยู่ตรงนั้นนะ เดี๋ยวนะ เออ โดนไหม น่าจะโดนนะ ก้นสะบัดเลย โอ้ย ไม่โดนเหรอ โอ้ ไม่โดน อยู่นู่น โอ้ เสียดาย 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 เดี๋ยวผมไปอยู่ตรงนู้นนะ เมื่อกี้มัน โหย ไม่ไหวนะ มันร้อนนะ เมื่อกี้ผมอยู่สัก 10 นาทีจะเป็นลมครับผม ก็เลยมันอยู่หลังต้นไม้เนี่ย <laughs> ติดต้นไม้นะเมื่อกี้ โอ้โห มองไม่ถนัดครับ แล้วมันย้อนแสงด้วยไงตรงเนี้ย ไม่เห็น มาคู่อีกแล้ว ที่เดิมครับผม จุดเดิม จุดเดิม มาเข้ามา เข้ามา ไปไหนละ โอ้ย มันวนคู่มาตรงนี้เลย โอ้ นู่น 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 ทางนู้น ทางนู้น เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ ไม่โดนว่ะ ไม่โดน ไม่โดน เฮ้ย โดน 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 เฮ้ย นึกว่าไม่โดน เฮ้ย โดน ก็ว่าทำไมมันนิ่ง เฮ้ย โดนอยู่นะ <laughs> โอ้ นึกว่าไม่โดน สายไม่วิ่งครับ เว้ย เออ ทำไมสายไม่วิ่ง ทำไมไม่โดน อุตส่าห์แบบค่อยๆ ดึงครับ กลัวมันหนีไง กลัวมันตกใจ เอา สรุปแล้วโดนครับผม น็อกเลยครับผม โอ้โห น็อกเลย น็อกเลย ไปเก็บปลากันก่อนครับ โอ้ ตัวใหญ่อยู่นะ ครับทุกคน ตัวใหญ่อยู่นะ <laughs> สายไม่วิ่งครับผม ผมก็ค่อยๆ ดึงนะ นึกว่ามันไม่โดน โอ้ย โดนอยู่ครับ น็อกเลยพอดีแล้วครับผม ใหญ่อยู่ครับผม ไปเก็บปลาครับผม ตัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ลุยต่อครับผม ทุกคน มันไม่ค่อยล่องมาแล้วนะ เดี๋ยวผมว่าผมจะย้ายหมายเลย ไปข้างหน้านู่นเลยนะครับ ไปย้ายหมายกันดีกว่า ไม่เข้ามาเลย ไม่โดนว่ะ โอ้ย เสียดาย เสียดาย โอเคครับทุกคน ผมก็ถึงบ้านแล้วนะ ผลงานวันนี้นะครับผม ผลงานวันนี้นะครับ โอเค ผมผลงานวันนี้ก็ปลานิล 3 ช่อน 1 นะครับ เดี๋ยวผมจะลองชั่งดูนะ ขอชั่งปลานิลรวมเลยนะครับ โอ้ ตัวนี้เกือบโลนะ 8 ขีด เกือบ 2 โลนะครับ ประมาณโล 7 โล 8 ครับผม เดี๋ยวลองปลาช่อนดูครับ ปลาช่อนประมาณเกือบ 5 ขีดนะ ปลาช่อน โอเคครับ EP นี้ก็ถือว่าหมานนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกัน EP หน้านะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ